อันนี้คืออะไรอันนี้กั้งนะคะนี่ กั้งแบบใส่ไปเลยนะแบบ
กั้งไข่
กั้งไข่ด้วยนะจ๊ะนี่ นี่นะแบบโอ้โห ดูปูนะดูปู
ดูสีดูสีดูสี
น้ำลายไหลค่ะ
ดูสี
เป็นตอนเลยอ่ะ
มากินด้วยกันมากินด้วยกัน ลองชิมครกไหนอร่อยเราก็กินครกนั้น
ใครทำลกทำเลอะไม่เก็บโดนหมดทุกคน
ไม่โดนนะเมื่อกี้อ่ะ
อยากกินน้ำเย็นอ่ะ
ตอนใช้มันได้
พอ ครกต่อไปใครจะตามมา
เธอจะเอาน้ำบนบ้านใช่ไหม
ตำให้เอกหน่อยดิตำเองอ่ะ
เอาดิน้ำเย็น
ทุเรียนเป็นหมันเลยกู
บอสยังไม่ตำทุเรียนให้ถูเลย
จะเอาตำทุเรียนเหรอ
นี่ไง
เอาตำอะไรปูปลาร้าเหรอ
ได้หมด
เร็วๆบอสหนูหิวข้าวแล้ว
เราขายทุเรียนเราก็ต้องกินตำทุเรียน
อ่ะครกต่อไปตำทุเรียนนะคะ
นี่นะคะจะตำทุเรียนนะนี่นะคะทุเรียนอันนี้คือจะแบบ
ครกนี้แค่
ยังไงแบบ
ทุเรียนก็ห้า
อย่างนี้เขาเรียกว่าทุเรียนเนื้อแบบไหนอะ
ทุเรียนดิบ
มันเป็นทุเรียนดิบนะคะ แต่ไม่ถึงกับดิบมากนะ
มันก็ทุเรียนแบบเนื้อหนึ่งที่เรา
ใช่เนื้อหนึ่งนะคะ เนี่ย สามารถเอามาตำได้นะ จะไม่มีรสชาตินะคะ ไม่เห็นใส่มะเขือเทศเลย
ไม่ใส่แล้วขี้เกียจช้า
อาจจะไม่ชอบกินกันด้วยนะคะ ก็เลยไม่ใส่นะ
ผิวดีอยู่แล้วค่ะ ผิวสวยอยู่แล้ว
นี่นะคะจะเป็นทุเรียนที่เราขายนะ แต่อันนี้จะยังไม่สุกดีนะคะ สามารถเอามาแบบตำเป็นตำทุเรียนได้นะ
เดี๋ยวพี่สุกมาเดี๋ยวตำให้กินนะคะ
ตายอะไรแมงวันที่ยืนเฉยๆอะ
แมงวันเริ่มมาแล้วแมงวันเริ่มมาแล้ว ไล่แมงวันเผ็ดไหมใส่พริกหมดนี่เลยนะ เนี่ยพริกขั่วอร่อยมาก ไม่เผ็ดด้วยแหละใส่แค่นี้ กินเผ็ดไหมคะกินเผ็ดไหม กินเผ็ดไหม
กดหน่อย
ไม่เผ็ดมากค่ะบอส
เอากลางๆค่ะ
เผ็ดมากก็พอแล้วแหละ
ใส่พริกแห้งไป5อันนี้ไปอีก4ไม่เผ็ดมาก
นึกถึงตามไปนี่เลยอ่ะ
ลังดีลังดี
ดำอ่ะ บอกเขาไม่ต้องเผ็ดนะคะ
บอล
โอ้ นี่ก็มุ่งอย่างเดียว
อ่ะตำไงตำพริก ใครมุ่งกันแน่ฉันยังไม่ได้ว่าอะไรเลย เอา เดี๋ยวก็ชนแหละแกเล่นไม่รู้เรื่องไอ้เนี่ย
ตำมะยมเรียบร้อยแล้วดูแล้วน้ำลายไหล FC ไปต่อ
กี่วันเนี่ย
อู้มีไข่เค็มด้วยอ่ะ
บอกแกซื้อมาทำอะไรอ่ะ
เอาใส่
ต้มไก่ต้มฟัก
ของเจ๊อยู่ไหนอ่ะ
เราเช้า
อ๋อโอเค
แล้วมะเขือแกซื้อมาทำไมเยอะแยะ
เอ้ยไหนชาม
ใช่นะแกงได้อีก
เอ้ยมิวไหนชามเขาว่าเขาจะใส่ไข่เค็มด้วย
นี่แกซื้อมะเขือมาแกงเหรอ ฮะ
เขาบอกดูให้บอลซื้อ
โอ้โห
นี่นะคะซื้อมะเขือมาตำส้มตำนะ ซื้อทิ้งเป็นโลนะ โอ้โห
เออนะเขาจะใส่ไข่เค็ม
ใส่ไข่เค็มก็เอาบอกเอา
ใส่
ไหน
น่ะไข่เค็มอ่ะ
ก็นี่
เดี๋ยวค่อยผ่าใส่
ก็เฉาะเออ
แค่เอาที่ใส่ไปเก็บดิไป
ก็ไล่วันให้เนี่ย
เออไปเดี๋ยวแทนที่จะได้เดี๋ยวลืมนู่นลืมนี่เช็ด
แต่ไม่ได้หวานตัดขานะ
อร่อยพี่เนี่ย
นี่นะคะผงวิเศษนะ
เคล็ดลับความอร่อย
ฝากกดติดตามช่องด้วยนะจ๊ะฝากขอจอขอใจด้วยนะ
ใส่ผงชูรสจริงสองช้อน
ไม่กับผงชูรสหมดแล้ว
เขาเรียกผงวิเศษ
เสกให้อาหารนัวมากฮัลโหลค่ะ บ้านแพรรี่เลยค่ะ
อันนี้ทุเรียนน่ากินนะตำทุเรียน
ล่าสุดอ่ะกูเจอด้วย
มันจะมัน
ของ
ไม่ถามนี่ยังเอาเนี่ยเหรอ
สั่งมาแล้วเหรอ
สั่งมาแล้ว
สั่งมาทำไมเร็ว
ก็เจอแล้วก็สั่งเลย
วันที่อะไรนะ วันนี้
กี่ร้อยกี่ร้อยเหรอ
ขอทานเพราะว่าเดี๋ยวไม่สิ้นเดือนมันจะมีเรื่องไปกรุงเทพ ทาน
สิ้นเดือนจะไปกรุงเทพจะไปรับใครหรือเปล่า
ใช่มีงาน ไปปะล่ะ
ไปเธอไปไหนเธอ
ไปกรุงเทพ
แม่ไปด้วยไหมคะหมอมาดู
วันไหนนะ
ไป
เสียแล้วเข้าสูง
เดียวเขาสูงก็ไปสิ้นเดือน
เดี๋ยวฉันใส่อะไรไปแล้วบ้างวะ
ไปหาหมอ
ใส่ครบแล้ว ปลาร้าใส่ยัง
ปลาร้าอะไรยัง
เดี๋ยวยังใส่
ใช่เลย
ขอไปซื้อส้มตำก่อนนะ
นี่ทุกคน
อันนี้คืออะไรคะ
ของเจปอ
คือ
อันนี้คือทุเรียนนะ อันนี้คือตำทุเรียนนะคะ
นี่น่ากินแบบตำทุเรียนอยากกิน
ไปหมดเนี่ย
เราขายทุเรียนนะ เราต้องกินนะตำทุเรียน
เรารถไหนขับอ่ะ
อย่าตำไอ้นี่ค่ะ เดี๋ยวมันแหลก
เอ๊ะ วัด
อย่าตำแรงเดี๋ยวมันแหลกบอส
ไอ้ฝนไปเก็บ
รู้มากเป็นทีโดนตำไม่เห็นแหลกล่ะ
ก็เห็นยังเป็นรูปเป็นร่างอยู่
เป็นรูปเป็นร่างอยู่เลยล่ะ
ด้วยแนวเว้ย
แต่ละคนนะ
ไม่มันจะเค็มแล้วเนี่ย
ปลาร้าเป็นตอนๆเลยนะ
เดี๋ยวขอคืนอันนึงเค็ม
ไม่เป็นไรหมูมันฉีกอย่างในถุงได้
วันนี้น่ากิน
เออบ่ายโมงแล้วนะ
ใช่พวกหนูยังไม่ได้กินข้าวเลย
บ่ายสองจ้าเอาแล้วไหนไปไหนแล้วล่ะไหนมะเขือ ใส่ให้มันมีสีเขียวตัดหน่อยเป็นกิมมิกหน่อย อ่ะผิวจะได้สวยอาใส่ให้ก็ได้
นี่นะคะ ใส่มะเขือแล้วนะ ใส่มะเขือเทศแล้วนะ
ผิวจะได้สวยนะคะ
ผิวแอดมินก็สวยกันทุกคนแล้วนะคะ
โอ้ตายแล้ว ตรงไหน
น้องเฟิร์สลูกเอารถออกให้หน่อย ไอ้ตูดอะ Happy birthday to you
ของแม่ของเอิญแต่ให้ตูดนะ มันเกิดเอิญแต่ซื้อให้ตูด
ว่าอีกจังหลายวัน
ใครมันเกิดเอิญ20เท่าไหร่เอิญ
ทำไมอ่ะ
28นะ
ให้กูช้าเป็นอาทิตย์กูใช้เอิญอยู่ก่อน
มันเกิดเอิญกูไม่กลัวกูกลัววันเกิดอันปัน ผวาเลย
ทำไมบอสหั่นมะเขืออย่างนั้นอ่ะ
ก็เหมือนกันเนี่ย
มันแล้วแต่คนจะหั่น ของเราเอง
เอาสิดูสิ
ไม่หลายตัวมากเลย
น่ากินหรอ ใส่ครบป่ะผมงงไปหมด
ฝากกดติดตามช่องด้วยนะจ๊ะฝากขอจอขอใจให้ด้วยนะ อุ้ยตำอันนี้น่ากินนะตำทุเรียนน่ากินมากค่ะ ปูใส่ไปยังคะ
ยัง
ใส่อยู่เฉยๆเป็นที่ใส่สองอีก
ปู
นี่ทุกคนนี่ปูตะแหมมันต้องปูแบบนี้ค่ะบ้านดิฉัน
เออ
นี่
ไปดูนะ โอ้ยมันล้วนๆเลยนะคะเนี่ย น่าทานมาก เอาอีกค่ะเอาอีก
ก็ตามตัวเพราะคนอันนี้คน
อันนี้จะเป็นแบบจะมีตัวเมียตัวผู้นะคะ
ใช่
อันนี้คืออันนี้
ปูกระเทย
รู้ได้ไงอ่ะ
รู้เพราะมันเป็นเหมือนกัน
ที่ถุงใหญ่ส่งไหนอ่ะ มันไม่มีชื่อมีอะไรเลย
เนี่ยที่นี้ไง
เอ้น้ำลายไหลอะเต้ ลายไหลอะเต้ บอกแล้ว ไม่อยากโชว์ฝีมือเฉยๆหรอก เดี๋ยวติดใจกันนะครับขอให้ตำทุกวัน
เห็นอร่อยเลย
อยากกินนะ
เดี๋ยวเราก็ซื้อเครื่องไว้เลยเนาะทุกวันทุกวันเนาะวางไว้
อร่อย อืมอร่อย
นะเป็นคนออก
น้ำลายหยดแล้วหยดอีกค่ะ
คนขามาลุ้นกันค่ะว่าวันนี้ ทุเรียนจะเป็นกลิ่นอะไรค่ะ เราจะวิ่งกลางไลฟ์กันหรือเปล่ามาเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยค่ะ
อาจารย์มาค่ะอันนี้เร็ว
อาจารย์มา
กินกันแล้วทีได้แล้ว
หุงข้าวแล้วอ่ะ
เราเอาโต๊ะมากลางใหม่ตัวมั้ยตัวนั้นไม่ต้องกินเนาะตรงเนี้ยเนาะ
ระวังนี่นะ ระวังเยอะ
ต้องขอบไว้
นี่ค่ะตำทุเรียนอันนี้นะ
มันต้องตำเมื่อกี้ถ้าไม่ตำมันจะไม่เข้า
โอ้ย
เนี่ยอย่างเงี้ย
แล้วทำไมอันนี้ยังเป็นในตอนอันใหญ่อยู่เลยอ่ะ ทุเรียนนะ
ลืมหั่น
เมื่อกี้ฉันจะตำแกบอกไม่ให้ฉันตำไง
รองเท้าไปกินน้ำเรือเหรอ
ไม้ ไม้เลย
โอ้โหหน้าแบบ
มาลอยมาเทีย
พอ
พอค่ะ
ไป
เสร็จสิ้นนะคะ
เดี๋ยวมันเต็งหมดไม่อร่อย
มะกันไปไหนคะไม่เห็นเลยมะกันน่าจะอยู่ ในบ้านค่ะ นี่ปมปุ้ย ปมปุ้ยเธอมาทำอะไร
อะไรลูก
เธออยากกินส้มตำเหรอ
อะไรคะลูก
เออ
มา
อ้าว
ตัวดำตัวหนึ่งแล้วเด็กอีกตัวนั้นอีกกี่วัน
เอาใส่ครกเลยตำเอาใส่ครกตำเลย
ตำปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ยมานี่แล้ว มา
ขอจบไลฟ์เท่านี้นะจ๊ะขอบคุณ
กินข้าวกัน
ขอทานข้าวกันก่อนนะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ